โอ้ พี่เวนี่เรื่องมากจริงเลยร้านนู้นก็ไม่นั่งร้านนี้ก็ไม่เอาเดี๋ยวบอกว่าหิวไงรู้นี้นะวิรอพี่เวในรถดีกว่า
รอพี่
อืม
หรือว่ารอช่างซ่อมรถนั่น เถอะ พี่รู้ทันหรอกนะ เซเลบระดับลูกผู้ว่าอย่างเราเนี่ยจะไปนั่งร้านที่มันไก่กาลาเล่ได้ไงฮะ มันต้องระดับหรูหราอโรฮาแบบนี้ เข้าใจไหม
หรอ
อืม
แบบนี้เลยเหรอ
แน่นอน
โอ้
ไปดีกว่าไป หาที่นั่งกัน
4 3 2
กินอะไรอ่ะ
อาทิตย์ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะคะไม่เข้าไปนั่งคุยกับคุณนีล่ะคะ
อ๋อเห็นคุณนี้เขาเจอเพื่อนนะครับก็เลยยืนรอตรงนี้ดีกว่า งั้นเดี๋ยวผมเอาของเก็บแล้วก็รอรถเลยนะครับเชิญพี่แจ๊คเข้าไปคุยอะไรสักหน่อยเดี๋ยวข้างล่างมันมืด
เข้านะครับ 4 3 2
เดี๋ยวครับ 4 5 5
4 3 2
โอ้โหตอนนี้ขอโทษทีขอเคลียร์คิวให้หน่อยครับมาเยอะมาก
ขนาดนี้หลุบหลับ
ยังเห็นอยู่ดี
หลุบหลับหลุบหลับ
ขอ รอบนี้พี่เอกเพราะมันผมมันทะลุหมดเลยแบบพี่โทษที
ขนาดนี้นะพี่
มาพร้อมครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเมีย ไลท์เฮาส์หลบไป
พระเลอรงสงฆ์
ไลท์เฮาส์เดินไปเดินมาเดินมา
4 3 2
อ้าวคุณอาทิตย์ ทำไมไม่เข้าไปนั่งคุยกับคุณนีข้างในล่ะคะ
อ๋อพอดีเห็นคุณนีเขาเจอเพื่อนนะครับก็เลยคิดว่ายืนรอตรงนี้ดีกว่า งั้นผมเอาของไปเก็บแล้วก็รอที่รถนะครับ แก้วไปดื่มอะไรสักหน่อยเดี๋ยวข้างหน้า
สี่สามสอง
คุณวิคุณเวนี่เองสวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ๋อนี่คุยธุระอะไรกันอยู่หรือเปล่าคะ คือคุณอาทิตย์นะคะเมื่อกี้เพียงยืนรออยู่ข้างหน้าแต่ตอนนี้กลับไปรอที่รถแล้วนะคะ
ถ้าเขาไม่เข้ามาหนูจะรู้ไหมคะว่าเขาซื้อของเสร็จแล้วอ่ะ นี่ทีนี้พี่อาทิตย์นี่ใครหรอหล่อไหม ไม่ต้องไปสนใจหรอกวิ พี่เวคะทีนี้เรากลับแล้วนะคะ
อ้าว ไม่กลับ
เอากลับแล้วเหรอ เอาพี่เวจะเอาบัตรรถไหมคะ
โอ้เดี๋ยวลูกผู้ว่าเนี่ยต้องจ่ายเต็มเท่านั้นจ้ะไอ้ใช้บัตรรถอะไรเนี่ยอายเขา
วีไม่อายค่ะ วีเก็บไว้ใช้ เราเจอกันนะคะ
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย
ลาและสวัสดีค่ะ
ก้าวมาเฟิร์มเติมแล้วทีนี้คนที่อยู่ข้างหลัง ปั๊บ
นี่เดี๋ยวไป แถวหน้าร้านแถวแล้ว
สาว
โอ้เขาสั่งแล้ว สั่งนี้แล้ว
ยกมาปุ๊บดับเลย รู้ไม่ทำอะไรดับแล้ว ดับแล้ว ปื๊บเลย
ตัวแบบนั้นนะจะให้เข้าร้านแบบนั้นน่ะจะเป็นใครนอกจากช่างซ่อมรถ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปขอพี่นี่ไปขอพี่ก่อน
ไอ้หยุดหยุดเลยยุ้ยหยุดเลย กินตรงกลางหน่อย เทพนะ ใครก็รู้นะว่าเรารู้ว่า ที่เราของเดิมของอย่างนั้นเนี่ย พวกไม่เอาตำรวจมากเข้าไปน้อง ไปเข้า
โอ้โห กล้าพูดไม่ดูหน้าตัวเองเลยหลอกตั้งเยอะ
ไป ไปไม่ถูกเข้าเนี่ย
ไม่อยากไปอ่ะ
ก็ไปแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เจอกันอีกแล้วเมื่อคืนกลับบ้านดึกไหม Yaya
อืมไม่ดึกค่ะก็ถึงบ้านประมาณ4-5 ทุ่มค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ตื่นเช้าก็มาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะมาถ่ายละคร
ธรณีนี่นี้
ธรณีนี่นี้ใครครอง
วันนี้เป็น scene อะไรคะ
วันนี้ก็เหมือนเป็น scene ที่เข้ามาในเมืองแต่ เชียงใหม่นะคะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็
ประหนึ่งว่าเรากำลังอยู่ที่เหนือกันหนาวมาก
ใช่ค่ะ อ่า <laughs> ก็แค่มาคุณย่าสั่งให้มาซื้ออาหารไปเลี้ยงคนงาน
ค่ะ
แล้วก็แบบทั้งวันก็ทะเลาะกับนายอาทิตย์ทั้งวันเลยค่ะก็
อืม
วันนี้จะแบบ
ในที่ก็คือพี่ Nadech เนาะ
พี่ณเดชน์ใช่ค่ะวันนี้ก็จะอารมณ์เสียมากแบบ เห็นหน้าพี่เขาจะอ้อ อยาก
ปีแตกทันทีอือหือค่ะถ่ายไปเป็นไงบ้างวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้
scene ถือว่าแบบเบาหรือว่าหนักสำหรับวันนี้
วันนี้ก็ เบาๆค่ะหนูว่าวันนี้เบาๆค่ะก็อยู่ในห้องแอร์
อืมเย็นๆเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะปกติต้องไปตากแดดตลอด
วิ่งอยู่กลางทุ่งส้มเอ้ย ไร่ส้มอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
เออเออ ค่ะพูดถึง character ละครเรื่องนี้นิดนึงอารุณีเนาะ
ดารุณีค่ะ
อาดารุณีค่ะ
หนูก็จะเป็น แบบ part แรกๆนะคะจะเป็นเด็กคือยังไม่ได้ไปเรียนก็จะแบบเป็นคนที่ขี้อ้อนรักคุณย่ามากรักแบบไม่อยากให้คนอื่นมาอยู่ในชีวิตของคุณย่าเพราะอยากให้คุณย่ารักหนูคนเดียว
อืม ค่ะห่วง
หวงมากแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน
อืม
แล้วตอนที่เหมือนเจอ พี่อาทิตย์พี่ Nadech มาที่ไร่หนูก็จะแบบ ห่วงคุณย่าอิจฉาเป็นเด็กที่ขี้อิจฉามากเลยค่ะก็จะหาวิธีเพื่อที่จะแกล้งเขาตลอดแต่ตอนที่คุณย่าเสีย
มาแย่งความรักเรา
ประมาณครึ่งเรื่องก็จะโตแล้วนักศึกษาไปเรียนมหาลัยแล้วก็แบบจะนิ่งขึ้น
ค่ะ อืมแล้วก็จะมีกัดมีเกิดกันตลอดทั้งเรื่องไหมคะ
part แรกๆค่ะคือ part เด็กๆอะค่ะจะแบบ
อ่า กัดกันตลอด
ใช่ค่ะมีความสุขมากเลยค่ะ
ชอบไหมคะเล่นเรื่องนี้ได้แกล้งพี่
<laughs> ชอบ
Nadech บ้างไหมปกติก็จะแกล้งเราตลอดเนาะ
ใช่ค่ะหนูจัดเต็มเลยค่ะทุกครั้งที่ได้แกล้ง <laughs> สนุกดีค่ะก็เรื่องนี้หนูว่ามันมีแบบสีสันค่ะคือนักแสดงทั้งแก๊งแบบเขาลงตัวกันมากเลยค่ะ
อืมได้พี่กุ๊บกิ๊บมาด้วยเนาะโอ้โหแบบว่าเฮฮากันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ <laughs> อ่าฮะ
ค่ะกดดันไหมจากเรื่องก่อนเนาะแบบเกมรักเกมรักเราทำไว้ดีมากแฟนคลับเยอะขึ้นเยอะมาก Yaya
อืมก็นิดนึงค่ะก็เรื่องนี้ก็ต้องเล่นเล่นเล่นให้ดีกว่าเรื่องที่แล้วก็
ค่ะ
แต่หนูก็ เต็มร้อยค่ะ
มั่นใจในระดับหนึ่งเลยเนาะเราก็ทำเต็มที่
<laughs> ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าใกล้จะได้ on air แล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็อีกสักพักหนึ่ง
เมษาจะได้เห็น
เมษา
เนาะจะได้เห็นการตื่นเต้นไหมแบบว่า
ตื่นเต้นค่ะแล้วมันเป็นละครรีเมคด้วยค่ะอยากรู้ว่ามันออกมาแล้วจะเป็นยังไง
อืม มาเล่น part พี่ป๊อกเนาะพี่ป๊อกเคยเล่นไว้แบบโด่งดังมากสมัยก่อนได้ดูไหมคะได้กลับไปดู
ใช่ค่ะ ดู YouTube ค่ะแต่ก็ ไม่ได้ดูหมดค่ะดูเป็นบางฉาก
อืมอืมอืมหลายคนอยากเห็นหนูเปลี่ยนแบบ character บ้างไปเป็นแบบ บทที่แบบอาจจะแบบปี๊ดป๊าดเปรี้ยวจี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหนูก็อยากเล่นค่ะ
เนาะปกติแบบย่าจะใสๆอืม
อืม น่าจะเล่นได้นะคะ
ได้ไหมเซ็กซี่บ้างอะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> ถ้ามีโอกาสก็อยากลองดู
ค่ะถ้าแบบสมมติว่าเราเลือกพระเอกได้อยากจะลองเจอกับใคร
อืม ใครก็ได้ค่ะก็หนูถือว่าเป็นแบบเป็นประสบการณ์เพราะแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ใครก็ได้ค่ะอยากเล่นกับออร์แลนโดบลูมแต่คงเป็นไปไม่ได้ละค่ะ
โอ้ บินไปนู่นเลยเนาะชอบสไตล์นั้นเหรอคะเซอร์เซอร์
<laughs> อือหือ
อืม
ก็พี่เขาแบบดูมีเสน่ห์ดีค่ะ
ค่ะเนี่ยทำงานทุกวันไหมคะช่วงนี้
ทุกวันค่ะ
โอ้โหแล้วแบ่งเวลาการไปลงไปเรียนยังไงเอ่ย
ทำงานทุกวัน ก็ตอนที่ไปเรียนก็หนูไปเรียนครบทุกวันค่ะมันคิวละครนะคะจะไม่ชนกับวันเรียน
ก็จะพยายามจัดไม่ให้ชนกันอืม
ใช่ค่ะแล้วถ้าไปเรียนก็แบบแวะไปทำงานแล้วก็กลับมาเรียนหรือว่าเรียนเสร็จแล้วก็ไปทำงาน
ค่ะแล้วหนักไหมเหนื่อยกับการเรียนไหมคะ Yaya เขาเกรดเราก็แบบโอ้สามกว่าเนาะ
โอ้ยอันแรกค่ะ <laughs> ก็ นิดนึงค่ะแต่เทอมนี้หนูลงน้อยค่ะก็ยังไหวอยู่ค่ะ
อืมมีงองแงแอบ เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
มีช่วงที่แบบตื่นมาตอนเช้าแบบ <gasps> ขออีก5 นาทีได้ไหมแต่ก็เป็นแค่ช่วง
คุณแม่ก็แบบลุก
คุณแม่แบบลุกออกมาดึงเปิดหน้าต่างดึงผ้าออกจาก <laughs> เลยต้องลงแต่ก็ตอนที่อยู่ที่บ้านนะคะจะงอแงนิดนึงแต่ตอนที่มาถึงหน้างานมันก็เจอหลายๆคนมันก็แบบฮึบฮึบใช่ค่ะ
เนาะมันก็แบบต้องทำงานแล้วอ่ะโอ้
ก็สนุกขึ้นมา
ค่ะเห็นบอกว่าตอนนี้ก็กลับมาอยู่กรุงเทพแล้วเนาะ Yaya
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านที่พัทยา
ไม่ค่ะหนูไม่ได้กลับบ้านนานมากเลยค่ะก็หนูย้ายมากรุงเทพมาหลายปีแล้วค่ะ
อยู่กับคุณแม่
กับคุณพ่อด้วยค่ะ
อ๋อ ครอบครัวสุขสันต์เลยเนาะ
Yes
ค่ะ
<laughs>
พูดเมาส์นิดนึงถึงพี่ Nadech อยากจะเมาส์อะไรเขาไหมคะแกล้งเราบ่อยนู่นนี่นั่นนะ
อืม พูดยังไงดีอะคะพี่ Nadech เขาก็เป็นอธิบายพี่ Nadech เขาก็เป็นคนที่แบบ อายค่ะคือแบบเดินไปตดไป <laughs> ไม่สนโลกนี้เลยไม่สนว่าใครจะได้กลิ่นบ้าง
แฟนคลับคงอยากรู้แล้วว่ากลิ่น เป็นยังไง
อุ้ยไม่อยากได้กลิ่นแล้วค่ะมันไม่หอม
ก็คือเป็นคนทั่วไปอะเนาะที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ชอบตดแล้วก็กำแล้วก็มาปาใส่หน้าหนู
Yaya มีแกล้งกลับไหมแกล้งกลับบ้าง
ทุเรศมาก <laughs> หนูจะเอาคืนในฉากค่ะเพราะว่าว่าไม่ได้
รับหลังเดี๋ยวเราก็โดนเขาตลอด
แล้วก็ ใช่หนูไม่กล้าแกล้งแบบตอนที่ไม่เล่นละครค่ะเดี๋ยวโดนหนักกว่าเดิม
ค่ะแฟนคลับอะลุ้นอยากให้แบบ ชอบคู่นี้เขาบอกว่าเคมีตรงกันอยู่ด้วยกันแล้วแบบน่ารัก
อืม
อืม
ก็ต้องขอบคุณมากค่ะที่เห็นว่าเราเล่นคู่ด้วยกันแล้วดีค่ะแต่ มันก็ไม่มีอะไรค่ะก็เพื่อนร่วมงานมากกว่าเจอพี่เขาแบบทุกวันแล้ว
โอ้สนิทกัน มีแฟนคลับถามมาว่าในกองนี้สนิทกันมากน้อยแค่ไหนยังไง
อืมก็สนิทนะคะก็ต้องเข้าฉากด้วยกันเกือบทุกฉาก
ถือว่าแบบเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เราแบบว่าค่อนข้างจะสนิทมากคนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะหนูคิดว่าพี่เขาเป็นแบบ นักแสดงที่หนูน่าจะสนิทมากที่สุดตอนนี้ค่ะเพราะว่าก็
เจอกันตลอดเนาะ
ถ่ายละครตั้งแต่แบบเกมร้ายเกมรักก็ถ่ายต่อเนื่องมาธรณีนี่นี้ใครครองได้เลยค่ะ
พรีเซนเตอร์ก็ยังแบบว่า
ใช่ค่ะก็ยังมีคู่ยังอยู่
เวลาออกงานเนาะค่ะก็ได้เจอกันตลอด เป็นหนุ่มๆค่ะ Yaya ชอบผู้ชายประมาณไหน
อืม หนู หนูยังไม่แน่ใจนะคะว่าอันนี้คือสเปคหนูหรือเปล่าแต่แบบคร่าวๆหนูชอบ <laughs> คือหนูชอบใครที่เป็นสุภาพบุรุษค่ะคือแบบเข้ามาแล้วแบบสวัสดีครับไม่ใช่แบบ
ค่ะ
hey yeah yeah you're so sexy อะไรแบบเนี้ยค่ะคือแบบอยากให้เขาแบบนิ่มๆอ่า
นิ่งๆค่ะอย่างนี้พี่ Nadech ไม่ผ่านเลยเพราะว่าแกล้งตลอด
<laughs> ก็หนูชอบคนที่มีเสน่ห์ค่ะก็อืม ใครก็ได้ที่นิสัยด
เอีอ เจอหรือยัง
ยังเลยค่ะแต่หนูเชื่อว่าสักวันหนึ่งก็ต้องมีค่ะ
Yaya ก็โสดเนาะทำงานก่อน
ใช่ค่ะทำงานก่อน
ยังเด็กอยู่ด้วยถึง20หรือยังไงนะปีนี้
ปีนี้หนู19ค่ะ
9 เลยเนาะ อ่ะให้ฟังแล้วกัน on air กันเมื่อไหร่ยังไง
ใช่ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะละครเรื่องธรณีนี่นี้ใครครองจะ on air เมษายนนี้แล้วก็ฝากด้วยนะคะเป็นละครที่ครบทุกรสเลยค่ะแล้วก็มีนักแสดงหลายๆคนที่แบบเติมเต็มให้เป็นละครที่มีสีสันมากเลยค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเสร็จตอนประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืนพี่นีก็ส่งน้องเสร็จพี่นีก็ขับรถกลับบ้านต่อ
อืม อืม
Nadech ก็อยู่ที่บ้าน
พี่นียังไม่ได้นอนหรอก Nadech อาจจะได้นอน
ใช่ใช่พี่นีก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5นะไปนอ่น
ใช
Nadech 7 โมงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็จะหนัก
มีหน้าพี่
แล้วก็โดนพี่นีอ่ะ
เอา
โดนเหยียบหัวพี่นีมองให้ฟัง
ไม่ใช่น้องมิวนะที่โดนเหยียบ
เป็นพี่นี
เท้าเป็นพี่นีโดนเหยียบ
ไม่เขาเข้าใจผิดกันหรือเปล่า
เดี๋ยวพรุ่ง
เออ
โดนเหยียบเลย
นี้จะเอาภาพพี่นีมาให้ดูมีถ่ายรูปกับพี่นี รู้ว่า
เป็นคนดูแลณเดชน์
เป็นที่ดูแล Nadech ก็บอกว่าเจอก็ไหว้เว้ยกันได้ยกมือไหว้ได้ทักทายได้อย่าไปเหยียบหัวแกเพราะแกตัวเล็ก
แล้วก็
แกโดนเหยียบตลอด
อ๋อพี่นี
ไม่เขาแบบโดนใช้กันหรือเปล่าพี่
นะเกิดตอน นะเกิดตอนน้ำลด
ก็เลย
มันก็เลยต้องนิดนึงพี่ต้องบอกว่าพี่นีอ่ะเนี่ยเขาจะน่ารักเขาจะแบบว่า
เขาน่ารักเขาน่ารักเขาจะจัดให้ตลอด
เขาน่ารักนะ ต้องจริงๆแฟนคลับต้องรู้จักอยู่แล้วแหละ
เป็นแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับ
ได้
Nadech Yaya จริงๆต้องรู้จักแต่สำหรับบางคนที่แบบเหมือนแบบไปเจอที่ห้างแล้วก็ตามน้องไปดูอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะไม่รู้ไง
จริงๆอ่ะ เพราะว่าอะไรไหม เพราะอะไรมาเวลาอยากรู้ว่า Nadech ไปไหนถามพี่นีได้
พี่นีแกจะรู้ตลอด
พี่นีแกจะมีกระซิบบอกว่าแกดูคิวอยู่ นะคะ
ป้า เมากันตั้งเยอะเราไปดู Nadech ก่อนเนาะ
คนเดียวเลย
คนเดียวเลยนะ
Nadech ยาวมาก
แล้วกุ๊บกิ๊บได้ปะคะ
นะยาวนะไม่ ยาวไม่ใช่สัมภาษณ์ยาวล้อเล่น ก็ยาวจริงๆนะ9 นาทีเดี๋ยวไปดู Nadech กันก่อนเลยค่ะ
จ้ะ
ใช่แล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
exclusive มากเพราะว่ามีที่เราที่เดียวนะที่ได้ไปทำไปเข้ากอง
อ่า
จริง
เราได้ที่นี้ไปดูเลย
ค่ะไปดูเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ถามถึงเมื่อคืนก่อนนอนดึกไหมคะกลับไปถึงอะไรยังไงกี่
อ๋อเมื่อคืนก็ไปรับรางวัลของสยามบันเทิงมาฮะก็เสร็จก็ประมาณ5 ทุ่มครับก็ลาแฟนๆครับก็กลับเลยครับครับ
อ๋อมันก็ตื่นมาแต่เช้า
ตื่นมาเต็มที่กับละครครับผม
แต่นอนเยอะอยู่นะหน้าใส
ใช่ เมื่อคืนก็ได้นอนเต็มที่ครับ
ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างว่าเข้า scene อะไร
วันนี้มาถ่ายธรณีนี่ใครครองครับผมก็เป็นละครรีเมคนะที่ ป้าแจ๋วพี่แหม่มนะได้ร่วมเป็นผู้กำกับ เป็นผู้จัดในครั้งนี้กับน้อง Yaya ได้ร่วมกับ พี่กุ๊บกิ๊บนะสุมนทิพย์เหลืองอุทัยนะครับผมพี่ตีเอฟพี่โบแล้วก็หน้าเดิมพี่โบก็เคยเล่นด้วยกันตั้งแต่สมัยเกมไร้เกมรักแล้ว
คุ้นเคยกันแล้วเนาะ
ใช่ก็มากองนี้ก็เหมือนได้กลับมาบ้านเก่าครับรู้สึกสนุกดีฮะสนุกมากครับ
เจอป้าแจ๋วด้วยยังดุเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
ไม่ดุแล้วครับป้าแจ๋วไม่ดุตั้งแต่ดวงใจคณีนะฮะแรกๆนี่กลัวป้าแจ๋วมากครับเพราะว่า กลัวเสียงป้าแจ๋ว
ค่ะ
วันแรกที่ถ่ายเลยนะจะกลัวมากแต่พอหลังๆมาร่วมงานกันแล้วมาครั้งนี้อีก ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำงานกันครับ
ค่ะบอกตอนแรกเนี่ยเราตอนที่เจอดวงใจคนนี้ค่อนข้างจะเก่งกับป้าแจ๋ว
เก่งมากเก่งมากครับเพราะว่าป้าแจ๋วจะบอก
ก็ยังใหม่อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเราจะแบบ คือเราเจอ หนุ่มกฤษมาแล้วเราแบบพี่หนุ่มกฤษครับ ป้าแจ๋วดุไหมครับผมป้าแจ๋วเสียงดังมากเลยครับอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็จะแบบ พี่หนุ่มกฤษก็โทรไปบอกป้าแจ๋วว่าเนี่ยมันโทรมาบอกนะว่ามันกลัวป้าแจ๋วมากเลยอย่างเงี้ยป้าแจ๋วก็มาบอกผมว่าไม่ต้องกลัวฉันไม่ได้อะไรฉันแค่เสียงดังเฉยๆจริงๆป้าแจ๋วไม่มีอะไรครับน่ารัก
ค่ะก็คุ้นเคยกันแล้ว
ใช่ครับผม
วันนี้ก็เป็นฉากมาเข้าร้านกาแฟเหรอ
วันนี้เป็นฉากที่มาอยู่ในตัวเมืองของเชียงใหม่ครับผมก็เหมือนกับว่ามา
ค่ะ โอ้โหเชียงใหม่เหงื่อแตกอีกเลย
เชียงใหม่แต่ว่า ใช่ก็จะเป็นเหมือนกับตลาดในเมืองนิดนึงก็จะเป็นเหมือนกับอเวนิวก็แบบว่า มาก็จะมีมาซื้อของพอดีว่า มาซ่อมแทรกเตอร์คือรับหน้าที่เป็นคนซ่อมแทรกเตอร์ให้คุณย่าเพราะว่าแทรกเตอร์เนี่ยเสียไปนานแล้วแล้วก็ไม่มีคนที่จะมาสนใจดูแลเลยเราก็ รับอาสาหน้าที่นี้แทนเพราะว่าพอที่จะรู้เรื่องพวกนี้มาบ้างก็มาซื้ออุปกรณ์ของอะไรเงี้ยก็มาพร้อมกับดารณีกับแม่แก้วด้วยแล้วก็มีอาจจะมีแบบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกับคุณเว
ค่ะ
ได้เห็นคุณเวก็คือลูกของวิไลลักษณ์ครับผมก็เป็นหลานคุณย่าเหมือนกันแต่เรามาที่นี่เรายังไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครหรือว่าอะไร
อืม ค่ะ อืม
เราแค่เหมือนกับว่ามาเห็นเขาแล้วก็เอ้ยเขาเข้ามากอดดารุณีเขาเข้ามากอดคนนี้แบบนี้หมายความว่าอะไรเราคิดว่าเป็นแฟน
โอ้แล้วตอนนั้นเรามีใจให้หรือยังเอ่ย
ไม่มีเรายังมาใหม่ๆแล้วก็แบบว่าพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเจียมตัวอยู่ยังไม่กล้าที่จะไปแซวมากหรือว่าอะไรแต่เขาว่าแบบเหมือนนิดนึงแบบว่าแฟนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วตกลงเราหึงเขาไหมคะในฉาก
ไม่หึงครับฉากนี้ไม่ได้หึงแต่ว่ามันเหมือนกับการแกล้งหยอดเหมือนกับแกล้งหยอดเด็ก ๆ มากกว่าว่าแฟนเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราหยอดด้วยความที่ ยังอยู่ในขอบเขตของความใกล้ชิดที่มันค่อนข้างห่างกันมากอยู่ครับผม
ค่ะก็ยังไม่ได้สนิทสนมกันเนาะในเรื่อง
ยังไม่สนิทครับผม
ก็เจอ Yaya อีกแล้วน้อง Yaya แกล้งน้องตลอดน้องฟ้องมา
เจออีกแล้ว <laughs> ไม่มีใครแกล้งครับกองนี้ฮะ
ค่ะก็ดีเนาะเจอกับ Yaya ตลอดอย่างนี้บอกว่าก็สนิทกันเล่นกันบ่อย
ก็ดีครับดีครับใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันถ่ายกันตอนแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไปต่อเนาะ
ใช่ ไม่ได้ไปต่อที่โรงพยาบาลไม่ได้ไปครับผม
ค่ะวันนี้มีแผนจะไปไหนต่อ
วันนี้เดี๋ยวเย็นก็เอาฟิล์มกล้องฟิล์มที่ไปถ่ายตอนไปถ่ายโฆษณาอะไรเงี้ยเอาไปล้างรูปแล้วก็เอามาดูอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อดูภาพที่เราถ่าย
ใช่
ถามถึง character ในเรื่องนี้เราเล่นเป็นคนประมาณไหน
รับบทเป็นอาทิตย์ครับผมก็เป็นหลานคุณย่าที่ เราเนี่ยแต่ที่คุณพ่อเนี่ย ส่งมาให้มาอยู่กับคุณย่า
อืม
อะไรเงี้ยครับผม
แล้วก็ Yaya เขาค่อนข้างจะห่วงคุณย่าของเขาก็เลยเป็นคู่กัดกับเราเหรอ
คือเหมือนกับว่า ความใฝ่ฝันของเราเนี่ยคือการเป็นนักเกษตรกรที่ดี
ค่ะ
นะฮะและพอได้มารู้จักกับคุณย่าเนี่ยก็รู้สึก นำมาคุณย่ามาเป็นแบบอย่างในทุกๆการใช้ชีวิตเลยทุกขั้นตอนและทำให้เหมือนกับว่าความใกล้ชิดของเรากับคุณย่าเนี่ยมันมากขึ้นจนเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อดารุณีเนี่ยเกิดหึงหวงคุณย่าขึ้นมาแบบว่าเหมือนกับเด็กน้อยที่แบบว่าถูก
อืม อืม
คนเอาใจใส่น้อยลงก็จะแบบว่า ไม่เชิงว่าอิจฉาแต่ว่าเหมือนกับ ทำไม คุณย่าต้องแบบไปสนใจผู้ชายคนนี้มากกว่าเรานะอะไรเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยตอนไม่มีไอ้หมอนี่มาเนี่ยคุณย่าทั้งรักทั้งหวงทั้งกอดเราอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คุณย่าเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคุณย่านำ ได้แบบเหมือนมอบความรู้ให้กับบุคคลที่โตกว่าอะไรเงี้ยน้องคุณย่าก็อยากจะให้เรียนจบอะไรเร็วๆอย่างนี้ไป
จบไปก่อนในเรื่องนี้คือเราต้องกัดกับ Yaya ตลอดเลยไหมคะ
ในเรื่องกัดกับย่าตลอดไหมเหรอฮะ เราจะไม่เป็นคนเริ่มก่อนในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่แต่เด็กเนี่ยจะมาหาเรื่องกันก่อนตลอดเลย
ค่ะ เราก็ตอบโต้ตอบ
ตอบโต้ตอบจากเบาก่อนพอไม่หยุดปุ๊บเราก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าให้เขารู้ว่าเราเป็นผู้ใหญ่นะเราโตกว่านะอย่ามาหือนะอย่ามาหือถ้าหือเราคือเราก็จะทำให้คุณหยุดได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
ชอบไหมกับบทบาทนี้ที่ได้รับ
ก็สนุกดีครับสนุกดีแต่ก็ยากเหมือนกันครับ
ค่ะก็จะเป็นเกษตรกรด้วยเนาะ
จริงๆการเป็นเกษตรกรก็ไม่ค่อยยากสำหรับผมแต่ว่ามันเรื่องราวหรือว่า อะไรเงี้ยมันยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สีด้วยเนาะที่ต้องเล่นแล้วก็มันก็ต้องมีความเขาเรียกว่า ความพัฒนามากขึ้นครับผม
กดดันไหมแอบนิดนึงเนาะ
กดดันไหมก็ มากเหมือนกันครับ
ค่ะ
ละครรีเมคด้วยฮะ แล้วก็เรื่องนี้มันก็ต้องพัฒนาฝีมือมากขึ้นด้วยก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีถูกใจแฟนๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
มีคุยกับ Yaya ไหมว่าโอ้ยเรื่องนี้จะสู้เกมร้ายเกมรักใช่ไหม
ไม่ได้มาเปรียบเทียบกันครับ เพียงแต่ว่ามองถึงว่าเหมือนกับว่าเราโละอันเก่าไปหมดแล้วอะแล้วก็มาพูดถึงเหมือนว่าละครเรื่องนี้เป็นละคร เรื่องใหม่ของเราเป็นละครเรื่องแรกของเราอะไรเงี้ยที่ต้องมาทำกันเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเรื่องนี้ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็มีเนื้อหามากมายแล้วก็ซับเหมือนกับ ค่อนข้างที่จะ มีอะไรมานำเสนอตลอดเวลาเงี้ยก็สนุกดีฮะก็คุยกับน้องก็แบบว่า จะคุยกันเรื่องของการแสดงมากกว่าว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นยังไงบ้างแบบ เล่นโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
พัฒนาขึ้นหรือยังอะไรอย่างนี้
ครับผม
หลายคนก็สงสัยแฟนคลับก็อยากรู้ว่าในกองนี้เราสนิทกับ Yaya แค่ไหนสนิทกันไหมแบบ
ก็สนิทกันปกติฮะเพราะว่ารู้จักกันมาก็
แกล้งกันตลอด
นานเหมือนกันเนาะ
ค่ะถือว่าเป็นแบบนักแสดงผู้หญิงที่เราแบบสนิทที่สุดไหมคะ
ธรรมดา
Nadech
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ในการทำงานเนาะ
ถ้านอกเหนือจากเด็กพี่เอคนอื่นที่เรารู้จักอะไรเงี้ย
ค่ะก็เจอกันตลอด
เจอตลอดครับเจอตลอดครับ
ค่ะต่อจากนี้จะมีพรีเซนเตอร์มีงานคู่กันอีกไหม
ก็คงน่าจะเป็นตัวเดิมๆครับเป็นสินค้าเดิมๆครับ
แฟนคลับก็แบบลุ้นน่ะ
อ๋อ
อยากแบบว่าคู่ขวัญคู่นี้โอ้
<laughs>
Nadech ยังไงดี
ก็ขอเป็นคู่สร้างแล้วกันครับผมช่วยๆกันหาเงินกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่าครับ
ค่ะก็เราก็
ครับ
happy กับณจุดนี้เนาะ
happy ครับผมครับ
ค่ะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้ค่อนข้างหนักเหมือนกันครับเพราะทั้งสอบด้วยครับใกล้ๆกับ midterm แล้วช่วงนี้ midterm แล้วก็พยายามแบ่งเวลาให้มันลงตัวแต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องเวลาจริงๆแล้วมันพูดยากมากถ้าเราทำงานตรงนี้ด้วยเพราะว่าละครด้วยเรียนด้วยอย่างเงี้ยครับบางที
แล้วเกดก็แบบดีตลอดน้อง Yaya ก็ดี Nadech ก็ดี
ดีครับก็เราก็ดีใจด้วยครับว่า เราก็ทำงานเหนื่อยเนาะมันก็เป็นเหมือนกับกำลังใจเราอะเกรดแล้วก็ทำงานส่งหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกับ สิ่งที่เรายังไม่ได้ทิ้งไปแล้วเราก็ทำมันได้ดีด้วยค่อนข้างดีเหมือนกับว่าเราจับปลาสองมือแต่ว่าเราจับปลาได้ตัวเท่ากันเลยอ่ะ
ได้แน่นทั้งคู่
ครับผม
ค่ะคุณพ่อคุณแม่มีแบบโอ้หนูทำงานเยอะไปแล้วอะไรอย่างนี้ไหม
ก็มีครับมีบ้างครับผม
เห็นเราเหนื่อย
ก็สงสารอะไรเงี้ยทุกวันนี้คุณแม่ก็ทำกับข้าวมาให้กินอะไรเงี้ยด้วยครับ
ขอปิ่นโตตลอด
ใช่ครับใช่
มีเอามาแบ่งน้อง Yaya กิน
มีก็แบ่งกันกินในกองทุกคนนะครับผม
ค่ะฝีมือคุณน้องย่าว่าไงบ้างอร่อยแซ่บ
อร่อยครับอร่อยฮะแม่บางทีแม่ก็ทำขนมจีนมาฝากคนที่กองให้พี่แหม่มให้อะไรกินกันนะ
ค่ะ Nadech ทำงานทุกวันไหมคะมีวันหยุดบ้างไหมคะ
วันหยุดละ <laughs> วันหยุดไม่ค่อยมีเลยครับเพราะว่าวันหยุดก็คือเรียนเสร็จตอนเย็นก็ไปทำงานอะไรเงี้ย
ค่ะก็ต้องเอาเวลาไปเรียน อือฮึแอบแบบเซ็งไหมแบบโหไม่ได้แบบไปเดินเล่นมีโอกาสได้ไปช้อปปิ้ง
เซ็งไหม เซ็งไหมไม่เซ็งหรอกครับไม่เซ็งนะฮะ
ค่ะก็ทำงาน
คือจริงๆมันก็เรียนมาด้วยจริงๆ วัยเราเนาะเรียนทั้งวันก็บางทีก็เพลียแล้วกลับบ้านก็นอนพักผ่อนปั่นจักรยานไปฟิตเนสอะไรเงี้ยสบายๆดีกว่า
แต่เรากลับต้องมาทำงานอ่ะเลิกดึกดื่น
ก็ดีครับจะได้ฝึกตัวเองด้วย
แต่เราก็มีความสุขกับตรงนี้
ครับผม
ค่ะอ่ะนิดนึงเมื่อวันก่อนเพื่อนที่ไปเจอเราที่มินิมาร์ทไปทำอะไรเขาไปซื้อของบอกว่าเราแว้นมอไซค์มาซ้อนมอไซค์มา
อ่า อ๋อแถวนั้นเปล่าแถวเออใช่ผมไป
แถวเหม่งจ๋าย
fitting โฆษณาชุดใหม่ แล้วก็พอดีว่าจะไปซื้อบัตรเติมเงิน
ค่ะ อ่า
ก็เลยอาศัยยามให้เขาขับมอเตอร์ไซค์พาไปให้
โอ
แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนพี่คนไหน
้ หลายคนบอกว่าเพื่อนที่เจอบอกว่า Nadech แบบดูเป็นแบบธรรมชาติธรรมดาแบบซ้อนมอไซค์ได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเออเออพอปากปลื้ม
อืม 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 ครับผม
ค่ะปกติเวลาไปข้างนอกเนี่ยคนขอถ่ายรูปคนอะไรอย่างเงี้ยเยอะ Nadech มีแบบ อ๋ออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่มีครับไม่ได้แบบว่าหงุดหงิดหรือว่าอะไรครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราให้เวลาเขาสักประมาณหนึ่งแล้วก็ขอตัวนะครับก็ เขาเรียกอะไรออกตัวออกมาอะไรเงี้ย
ถ้าพูดได้อยากจะบอกแฟนคลับของเราเนี่ยอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
อยากจะขอบคุณครับผมอยากจะขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะทุกคนที่คอยติดตามผลงาน
ค่ะ
ตั้งแต่ อาจจะเป็นตั้งแต่นายแบบเลยหรือว่าอาจจะมาตอนเล่นละครก็ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่า คอยให้กำลังใจคอยชื่นชมผลงานมาโดยตลอดครับก็ต้องขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็เหมือนพี่นีฝากมานิดนึงว่าแบบโอ้แฟนคลับอย่าเบียดพี่นีตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อนะคนเขารักเนาะอย่าไปห้ามเขาดีกว่าเดี๋ยวเขาจะเกลียดเอา
เออเออเออ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน